ต๋อนนี้ตี 5 นะเจ้าเนาะ 10 ตั๋วค่ะ ป้าน้อยทำคลอดอยู่หก ออกก่อนป้าน้อยอยู่สี่ คืนนี้ป้าน้อยบ่ได้หลับบ่ได้นอน หมูแม่สาว แข็งแรงดีนะคะ บ่ฮู้ว่าหมดหรือยัง ฮกออกมาหน่อย น้องหมูออกมาหน่อยนึ่ง คิดว่าคงยังออกบ่หมดฮกนะ แต่ลูกบ่แน่ใจ๋นะคะเน่อ ต๋อนนี้มาอัปเดตค่ะเนาะ ต๋อนนี้ได้ 10 ค่ะ ต๋อนตี 5 นะเจ้า ป้าน้อยว่าจะฉีดยาลมเบ่ง ไปตันลมเบ่งหั้นนะเจ้า ออกมาคนเดียวเหียหมด ฉีดดีบ่ฉีดดีนี่ค่ะ ตั๋วแรก ตั๋วตี้สอง ตั๋วตี้สองในชีวิตตี้ป้าน้อยทำคลอด 30 กว่าปี๋ก่อนป้าน้อยเลี้ยงตั๋วนึ่ง ทำคลอดเอง ตั๋วนี้เป๋นตั๋วตี้สองค่ะ แม่แกก็เบ่งเป๋นระยะระยะอยู่ จะเบ่งน้องแกหรือเปล่า วันนี้ได้เฝ้าจ๋นเถิงสว่างแน่ๆ เลย หลังจากหนีไปนอน ป้าน้อยหนีไปนอนกี่โมง ป้าน้อยก็บ่ได้ดูเวลา บีบนมออกมาหน่อยนึ่ง มีเบ่งหน่อยๆ นึ่ง น้อยไม่ไหวละ ก็เลยไปนอนดีกว่า แล้วแต่แกตั๋วเอง เด็กๆ ตั๋วเมียสิเป๋นส่วนมาก พรุ่งนี้ค่อยตัดฟัน วันนี้ตัดบ่ไหวอะ จับมาตัดร้องทีแม่แกลุก พรุ่งนี้สว่างดีๆ เลย ค่อยจับตัดฟัน สะดือก็มัดตัวเดียว นอกนั้นดึง ดึง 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 ดึงออก เอายาเข้าใส่ ดึง ดึงออก ยาเข้าใส่นะคะเด้อ เพราะป้าน้อยมัดบ่ค่อยเก่ง ลูกแกร้องวีดวีด แม่ก็จะลุกเลยอะ ต้องใช้วิธีดึง ดึงแล้วก็ปล่อย ใส่ยาแล้วก็ปล่อยเลย มีความสุขจริงๆ ค่ะ เตรียมตะกร้าไว้นี้ เผื่อแม่กับลูกจะได้จับใส่ ดูด ดูดนมกันเอาโปะอะปิ น่ารักน่าชัง น่ารักน่าชัง Happy birthday วันที่อย่างนี้ 30 แล้วค่ะนี่ ครบกำหนดวันที่ 29 เมื่อวานนี้ 29 พฤษภาคม ป้าน้อยจดผิดไปเดือนหนึ่งอะ มีใส่ถุงเท้ามาตัวหนึ่ง นี่ เท้ามีสีขาวๆ ไง นมอี่แม่อร่อยไหม เนี่ย มีถุงเท้าโผล่มาพะแล่ม ไปไหนนะเธอ ไปไหนเธอ ไปไหนเธอ โอ้ย เด็กๆ โอ้ย เด็กๆ แค่นี้ก่อนนะคะ และแล้วป้าน้อยก็มีโมเมนต์นี้ หมูคลอดลูก ไว้เจอกัน EP หน้าด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบาย